กระทงใบเตยด่างนะคะ แบบง่ายๆเนาะ แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หน่วยก็จะมาชวนทำกระทงใบเตยด่างกันนะคะ ก็จะมีฐานกระทงนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะก็จะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใบเตยด่างนะคะ อันนี้ใบเตยด่างนะคะ อันนี้แม่หน่วยจะเก็บพักไว้นะคะ ประมาณหนึ่งคืนเนาะหนึ่งวันนะคะ ก็จะมีแม็กค่ะ กรรไกร ตะปูเข็ม ดอกไม้นะคะ แล้วก็ธูปสามดอก เทียนหนึ่งแท่งนะ เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเริ่ม ที่ใบเตยด่างเลยค่ะ ใบเตยด่างนะคะ จะเอาตรงแกนตรงนี้ออกก่อนเนาะ ทีนี้นะคะ ก็จะมาเลาะก่อน มาจาก ตัดตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ตัดตรงกึ่งกลางนะคะ ของใบเขาออกก่อนนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนาะ แล้วตรงเนี้ยเราก็จะเอาออก เอาออกได้เลยเนาะ ตรงนี้จะเป็นแกนกลางของใบเตยด่างนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาตัดนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่สิบเซนติเมตรนะคะ เนี่ย สิบเซนติเมตรเราก็จะวัด เนี่ย แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะก็จับกึ่งกลางเนาะ แล้วก็โค้งให้เขาประสานกันค่ะ ให้เขาทับกันเนาะ ตรงนี้ก็จะให้เป็นกลวยแหลมๆนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็แม็ก หรือถ้าใครไม่แม็กก็ได้นะคะ ก็จะวางลงไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปักด้วยตะปูเข็มนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปเลยเนาะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาเนาะ ก็จะทำในแบบเดียวกันนะคะ จับ ทับ แบบนี้ค่ะ วางนะคะ วางให้เขาทับกันนะคะ นี่นะ วางประมาณนี้นะ แล้วก็ ปักตะปูเข็มลงไปเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งชั้นเนาะ แล้วก็ต่อชั้นที่สองเลยค่ะ ก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะคะ จับโค้งเหมือนเดิมเนาะ โค้งให้ไขว้กันในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วางให้สับหว่างกันก่อน แบบนี้นะคะ ให้ประมาณนี้ก็พอ แล้วทีนี้ก็ปักด้วย ตะปูเข็มนะคะ ต่อมาเลยค่ะ จับโค้งแบบเดิมนะคะ แล้วก็วางให้ทับกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปักด้วยตะปูเข็ม จะทำในลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ติดกลีบกระทงนะคะ เสร็จทั้งสองชั้นแล้วเนาะ ทีนี้นะคะก็จะมาปักธูปเทียน แล้วก็จะประดับด้วยดอกไม้นะคะ ธูปมีสามดอกนะคะ แล้วก็เทียนมีหนึ่งแท่งนะคะ ปักลงไปตรงกลางเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาประดับด้วยดอกไม้นะคะ อันนี้นะคะแม่นวยจะใส่ดอกดาวเรืองนะคะลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบเตยด่างนะคะ แบบง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ